นี่สวัสดีน้องๆ วันนี้พี่มีของเล่นมาแนะนำให้น้องๆดูกันนะคะ นี่มาแกะกล่องของเล่นกันเลย เป็นเจ้าไดโนเสาร์นะคะ หูใหญ่แบบนี้เลย ตัวสีแดง แกะเลยนะคะ ออกมาเลยจ้า เจ้าไดโนเสาร์จ๋า นี่กล่องมันเป็นแบบนี้เลย หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่เลยข้างหลัง นี่ของเราเป็นตัวนี้นะคะ มีนี่ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง ข้างๆเขียนว่า อ่า เดินได้มีเสียงมีไฟนะคะน้องๆ อ่ะ ดูดิ อ๋อ ดูดิ นี่ เดินได้จริงๆด้วย หางขยับได้ มีเสียงมีไฟ เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนกับพี่เป็ดน้อย แล้วก็พี่ไดโนเสาร์สีเขียว นี่ ไปเลย ไง โอ้โห ว้าว พี่เป็ดของเราก็ยังเดินตามน้องๆอยู่นะ ว้าว ว้าว อุ้ยอุ้ยกลับมา เอา เดินไปทางนี้ดีกว่า อ่ะ จะได้ลงไปกินหญ้าได้ด้วยนี่ นี่ ว้าว สีแดงสดใสมากเลย ตัวใหม่ของเรา โอเค น้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ดูมันไปกินหญ้าแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย